นี่ทำไว้หลายปีแล้วนะ
อ๋อใช่ไหม
เป็นของรุ่นเก่าแต่เราจะปรับปรุงใหม่แต่ว่าแผ่นยังดีอยู่ แผ่นนี่20 ปีก็ยังได้อยู่นะ ทีนี้เห็นไหมว่าตรงนี้มันกระดกได้เนี่ยมันจะ
อ๋อปรับระยะได้
มีบูทอยู่มีบูทอยู่เพราะว่า ดวงอาทิตย์เนี่ย ช่วง ธันวากับช่วงกรกฎาสิงหากันยาเนี่ย มันอยู่เหนือกับอยู่ใต้ไม่เหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ถ้าไม่งั้นแล้วมันได้แดดไม่เต็มที่ ตอนนี้เราก็จะ ทำไอ้ตัวนี้ใหม่ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เห็นไหมมันไม่ใช่ของ ที่ไปหายากเลยใช้แคทเอาใช้ฟิวอะไรเนี่ย
อ๋อ
ของตลาดหมดนะ แล้วก็อันนี้ตัวรีเลย์ปิดเปิดไฟ ทีนี้แต่ก่อนนี้แบตเตอรี่เราใช้เยอะ 3-4 ลูกตอนนี้จะเอาออกหมดละใช้ลูกเดียว เพราะเราจะใช้ charger ตัวหนึ่ง
อืม
แต่ก่อน charger แพงเดี๋ยวนี้ charger ถูกอิเล็กทรอนิกส์นะ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะ ไฟเสาเนี่ย
ไปนี่นะ
ใช่10 กว่าดวงในรอบโบสถ์เลย
อ๋อ
ก็มันจะเปิดเองสว่างทั้งคืนคันนี้
อ๋อใช้ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ตัดไฟใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เป็นตัวรีเลย์เป็นตัวตัดแล้วก็มี ไอตัว charger เป็นตัวทำงาน
ครับ
ไอตัวนี้เขาเรียกแผ่นแบบ amorphous รุ่นเก่านะ รุ่นนี้ มันแสงน้อยๆมันก็ทำงาน
อ๋อ
ทั้งหมดนี้แผ่นละ50 วัตต์5 4 20ก็200 วัตต์
อันนี้
300 วัตต์เลยเนี่ย
มันเหมือนไหม
อันนั้น50 วัตต์อันนี้300 วัตต์ต่างกันใช่ไหม
อันเท่ากับแผ่นเท่าแผ่น
หนึ่งแผ่น 50อันนี้6อันนี้300 6เท่าอ่ะ
อันนู้น50เหรอ
อันนู้น50 วัตต์แผ่นหนึ่ง
กี่แผ่นอันนู้นสี่เหรอ
อันนู้น4 แผ่น
สี่แผ่น
4 แผ่นก็
200
200อันนี้แผ่นเดียว300
อ๋อ
ใหญ่กว่าไหม
ใหญ่กว่า
เบากว่าด้วย อ่ะ
อันนี้ใหญ่กว่านะ
ใช้แบตเตอรี่เขาเรียกดิฟ
ตัวนี้ตัว
ตัวนึงประมาณ
แผ่นหนึ่งตัวหม้อเดียวเหรอ
ใช่คือเสาหนึ่งหม้อเดียว
อ๋อ
นี่แผ่นรุ่น40 วัตต์ทำไว้ประมาณ 4-5 ปีแล้ว
ตอนนี้ใช้ไฟ
อันนี้ก็ใช้ไฟตามศาลาเนี่ยไฟหลอดเล็กๆเนี่ย12 โวลต์ ไฟ12 โวลต์เหมือนไฟรถอ่ะ
ใส่ หลังไหมลายหลังไหม
เนี่ยเอาไปถึงหน้ากุฏิที่ยืนเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
แต่ก่อนเราใช้แบตเตอรี่เนี่ย
จะรี
แบตเก่าแบตรถยนต์ใช้แล้วอ่ะ
นี่ของคือนี่มอง
อันนี้ไม่เอาแล้วหม้อเล็กไม่ใช่ละ เดี๋ยวก็จะไปชั่งกิโลหมดเพราะว่าแต่ก่อนหม้อไม่แพงเดี๋ยวนี้หม้อเนี่ยราคา600-700แล้วเอาไปขายนะ
นี่ตัวนี้ใช้ใช่ไหม
อะ
ใช้อยู่ไหมตัวนี้
ก็ใช้อยู่แต่ว่าจะเปลี่ยนหมดเลยจะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ deep cycle ตัวใหม่หมดเลย
อ๋อ
รีเลย์ก็จะใช้น้อยลง แต่ก่อนมีอะไรมีคัทเอาท์มีแอมมีสวิตช์มีอะไรเนี่ยมีปลั๊กไว้ชาร์จ12 โวลต์แค่นี้เอง
ตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้เป็นเรือ
เอาไว้ทำในรถเนี่ยเหมือนไอตัวที่เสียบในรถน่ะเอาตัวชาร์จโทรศัพท์ในรถมาใช้
อ๋อ
ของรุ่นเก่านะ
อันนี้มาแปลง
ไฟกับริมกำแพงหมดเลยนะ รุ่น4 ปีแล้วนะเห็นไหมอันนี้แผ่น
อันนี้ใช้หม้อแบตเหมือนรถเครื่องเลย
ขี้นกเต็มหมดแล้วอันนี้แผ่นเขาเรียก amorphous แผ่นไวแสง
ตอนนี้ เราต้องทำความสะอาดไหม
ทำนี่ยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวจะทำแล้วเนี่ยแล้วก็ข้างบนเป็นหลอดไฟเห็นไหม
อ๋อ ครับ
หลอดไฟรุ่นเก่านะต่อกันเนี่ยแล้วก็มีแบตเตอรี่ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเอาไอ้เครื่องชาร์จมาใส่ตัวเล็กๆมาใส่ให้มันเปิดไฟเองแล้วก็ใช้อิเล็กทรอนิกส์ชาร์จไอ้พวกนี้ ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแต่ก่อนเราก็ใช้รีเลย์อะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็ปรับปรุงใหม่ตอนนี้ทั้งหมดมีอยู่5อันนี้มีอยู่5เสา
ครับ
ทีนี้เวลาไฟดับมันก็ไม่ดับ
อ่า
เพราะมันมีแบตเตอรี่เล็กๆอยู่นะใช้แบตมอเตอร์ไซค์ก็ได้เนี่ยแต่จะเอาของใหม่หมดรอบนี้นะ
ครับ